ทำภาคเวอร์ชันคลาสสิกไปแล้ว งั้นก็ไม่ต้องรอช้า มาลุยกันต่อเลยดีกว่าสำหรับซีรีส์ Doom หรือในภาค Doom 3 ภาคที่เปลี่ยนจากเกมเดินหน้ายิง เน้นวิ่งหา key item สู่ภาคที่กลายเป็น action horror อย่างเต็มตัว และมันก็เป็นภาคที่ผมใฝ่ฝันและอยากจะเล่นมากที่สุดในวัยเด็ก แต่ก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ เราต้องขายของกันก่อน หากยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ ช่องจะได้ไปถึงแสน sub ไวๆ แล้วก็เช่นเคยต้องขอขอบคุณร้าน จี พี ยู ทู Shop สำหรับการสนับสนุนเรื่องคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ผมเห็นทางร้านปล่อยภาพหลุดคอมเซ็ต หมื่นหกพัน นิดๆ แต่ว่าได้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ใครอยากจะได้ของคุ้มๆ นาทีนี้ผมว่าต้องร้านนี้แล้วแหละ ถ้าเกิดสนใจก็แวะไปอุดหนุนกันได้ เอาล่ะ ก็ขายของกันไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Doom 3 เกมที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเล่นมานาน มันจะเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Doom 3 จะเริ่มต้นจากเรื่องราวของบริษัท ยู เอ ซี หน่วยงานที่มาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ดาวอังคาร เพื่อที่จะทำให้สภาพแวดล้อมของดาวอังคารสามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่ามวลมนุษย์ เราจะได้รับบทเป็นนาวิกโยธินนายหนึ่งที่เพิ่งจะได้รับบรรจุเข้ามาบนสถานีดาวอังคารแห่งนี้ ซึ่งงานแรกที่ได้รับมอบหมายก็คือออกไปตามหานักวิทยาศาสตร์ที่หายตัวไป แต่เมื่อได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการตัว เรากลับได้เห็นว่ามีพลังงานบางอย่างเหมือนกับวิญญาณได้หลุดข้ามประตูมิติออกมา และมันก็ได้ทำให้เกือบทุกชีวิตที่อยู่บนสถานีแห่งนี้เปลี่ยนสภาพเป็นเหมือนกับผีดิบที่จะคอยไล่ล่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงเหลือ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจึงได้กลายเป็นเหมือนกับฝันร้ายที่เราต้องรอดออกไปให้ได้ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Doom 3 นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของภาคนี้ก็ถือว่าแปลกมากที่จู่ๆ Doom ก็มีเนื้อเรื่องให้เสพ และมันก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่แบบว่าเป็นพล็อตประกอบหรือว่าเป็นแค่เนื้อหาแปะให้อ่านแบบธรรมดา แต่ว่าตัวเกมจะมี cutscene ให้เราดูเลยแบบจริงจัง มันมีการสนทนา มีเหตุการณ์สำคัญ ถึงแม้ว่าตัวละครของเราจะเป็นใบ้ไม่พูดไม่จา แต่ก็โอเคแหละ ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยาก น่าเสียดายที่เนื้อเรื่องของเกมนี้มันตรงไปตรงมามากเกินไปหน่อย ต่อให้ผมไม่เคยสนใจในจักรวาลของ Doom มาก่อนเลย ผมก็พอจะเดาได้แล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีสาเหตุมาจากอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งในเกมนี้มันมีเรื่องที่ตลกมากอย่างหนึ่ง ดูเผินๆเหตุการณ์แบบนี้แบบที่สถานีอวกาศที่จู่ๆคนบนยานก็เปลี่ยนเป็นอสุรกาย คุณคุ้นๆไหมว่าเหมือนเกมอะไร ใช่แล้ว Dead Space นั่นเอง คือใน Dead Space มันยังมีอะไรที่มีที่มาที่ไป มีอะไรซับซ้อนน่าสนใจมาก ตลกตรงที่ว่า Doom สาม มันมาก่อน Dead Space เนี่ยแหละ เพราะงั้นก็เลยบอกไม่ได้เต็มปากว่า Dead Space ทำเนื้อเรื่องเหนือกว่า Doom สาม อันนี้ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ แค่มันรู้สึกคล้ายกันเฉยๆแต่ก็ต้องยอมรับแบบว่าพล็อตแบบนี้ Dead Space เขาทำน่าสนใจกว่าจริงๆ ซึ่งอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่กับ Doom 3 เพราะเกมนี้เราแทบจะเดาทุกอย่างได้ตั้งแต่ต้นเรื่อง ประมาณว่าดูหน้าไอหมอนี่ก็รู้แล้วว่าไอเนี่ยทรงตัวร้ายจะชัดเลย คือมันอาจจะมีเนื้อเรื่องน่าสนใจก็จริง แต่มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราอินตามได้มากสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าการอ่านไฟล์และเอาอะไรหลายๆอย่างมาปะติดปะต่อกัน มันจะทำให้เนื้อเรื่องน่าสนใจมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละเราจะไม่สนใจเลยก็ได้ แค่ดู cutscene เฉยๆเราก็เข้าใจได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจเนื้อเรื่องเกมนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเล่นตัว ดี แอล ซี ด้วยนะ ทั้ง Resurrection of Evil และก็ The Lost Mission เป็น ดี แอล ซี ที่คุณจะไม่เล่นก็ได้ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็จะมีอะไรติดค้างมากกว่าเนื้อเรื่องหลักอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าบทสรุปของ Doom 3 ทั้งหมดมันจะไปจบแบบไหน อันนี้ก็ต้องลองเล่นกันดู แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมเท่าไหร่ ถือว่าเสพได้สนุกเพลินๆ ถ้าเกิดไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องยอดเยี่ยม อันนั้นก็พอจะทำให้เราอินกับเกมขึ้นได้นิดหน่อย มาดูกันต่อที่การนำเสนอ วินาทีแรกที่ผมเปิดเล่นคือผมตกใจในความเปลี่ยนแปลงของซีรีส์ Doom เป็นอย่างมาก เอาจริงๆเลยคือมันแทบจะไม่เหลือความเป็น Doom ที่ผมรู้จักมาเลย แต่ก็นั่นแหละมันเป็นแค่ความรู้สึกในช่วงต้น เล่นไปสักพักยังไง Doom ก็ยังคงเป็น Doom ที่ผมคุ้นเคยอยู่ดี เพียงแต่ว่ามันคือ Doom อีกรสชาติอีกบรรยากาศที่ผมไม่คิดว่าเกมมันจะทำ งั้นมาลองฟังกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปจากภาคคลาสสิกอย่างแรกเลยคือธีม อย่างที่ผมบอกไปว่าในภาคนี้เขาได้เปลี่ยนมาเป็นเกมสยองขวัญอย่างเต็มตัว ฉากที่เหมือนจะเป็นกับสถานีอวกาศทั่วไปที่ปกติก็อึมครึมเหมือนจะมีอะไรอยู่แล้ว ก็ได้ถูกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยรอยเลื่อนและก็ซากชิ้นส่วนของมนุษย์ ที่สำคัญเลยฉากในภาคนี้มืดมาก มันมืดขนาดที่ว่าหลายๆฉากเราจะขาดไฟฉายไม่ได้เลย ต้องเปิดไฟฉายไว้ตลอดอ๋อ แล้วก็ในส่วนนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งระหว่างเวอร์ชัน Original กับเวอร์ชัน บี เอฟ จี Edition ในเวอร์ชัน Original การใช้ไฟฉายมันโคตรยุ่งยากเลย เพราะเราต้องสับเปลี่ยนไปมาระหว่างการถืออาวุธ แต่กับเวอร์ชัน บี เอฟ จี อันนี้จะเป็นมิตรหน่อย เพราะว่าไฟฉายมันจะมาติดอยู่ที่หน้าอก สามารถถืออาวุธไปด้วยได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่สามารถเป็นมิตรกับผู้เล่นเพิ่มเติมได้นิดหน่อยแล้วก็นั่นแหละ พอเอาสถานีอวกาศบนดาวอังคารที่ดูรกร้างมาผสมกับความโหดอย่างที่ว่า และก็ความมืดมารวมกัน นั่นจึงทำให้บรรยากาศของเกมนี้ดูสยองขวัญขึ้นมาแม้ว่าเราจะเป็น Doom Guy ก็ตาม จริงๆแล้วจะใช้คำว่า Doom Guy ก็คงไม่ได้เพราะมันคนละตัวกับภาคที่แล้ว เห็นมีคนเรียกตัวละครในภาคนี้ว่า Doom Marine อันนี้ก็คงน่าจะเหมาะกว่า แล้วก็ไม่ใช่แค่บรรยากาศของเกมที่เปลี่ยนไป ระบบการเล่นที่รวดเร็วเข้าถึงง่าย อย่างเช่นการไม่มี reload หรือว่าการไม่มีการเล็งในแกน Y อะไรพวกนี้ก็ถูกตัดออกไปหมดเลย แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเกมที่ต้องมีการ reload หรือว่าเล็งยิงแบบทั่วไปคล้ายกับ เอ พี เอส เกมอื่น ในส่วนนี้ความจริงมันก็เรื่องปกตินะ แต่พอมันเป็น Doom ผมว่ามันแอบวุ่นวายขึ้นนิดหน่อย คือ Doom มันคือเกมที่ไม่ต้องมาพะวงกับเรื่องพวกนี้อ่ะ พอมันมีความเป็น เอ พี เอส ที่ร่วมสมัยมากขึ้น แต่ว่าศัตรูยังมาในรูปแบบเดิม ผมก็เลยคิดว่าเกมมันเสีย balance ในความเป็น Doom มากไปหน่อยกว่าที่เคยเป็น ทีนี้มาดูศัตรูในภาคนี้กันบ้าง เพราะว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ผมต้องการมานาน ศัตรูส่วนมากที่เราได้เจอก็คือซอมบี้ที่แอบแปลกกว่าซอมบี้ในเกมอื่น พวกมันคือมนุษย์ที่ถูกพลังงานบางอย่างแปรเปลี่ยนสภาพไปไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแต่อย่างใด ซึ่งเอาจริงๆผมชอบมากและมันก็ดูสยองใช้ได้ มันมีทั้งตัวธรรมดาตัวถืออาวุธอย่างพวกประแจหรือว่าเลื่อยไฟฟ้า ไปกระทั่งตัวที่ไม่มีหัว หรือว่า advance ขึ้นมาหน่อยก็จะมีพวกเกราะพวกปืน อันนี้ก็คือจะกำจัดได้ยากขึ้นนิดหน่อย แล้วก็หลายๆตัวที่เขาออกแบบมาเนี่ยคือดูดีมาก ถึงมันจะน่ากลัวแล้วก็สยองขึ้น แต่มันก็ดุเดือดมากสมกับความเป็น Doom เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ผมชอบมากสำหรับศัตรูเลยก็คือในภาคนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีศัตรูใหม่ เขาก็ไม่คิดที่จะทิ้งศัตรูเก่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม อย่าง Imp ตัวปาลูกไฟเนี่ยโคตรเอกลักษณ์เลย แถมมันไม่ได้ปาแค่ไฟจากระยะไกลนะครับ ระยะใกล้มันก็สามารถโจมตีได้ แน่นอนว่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวที่ import มาจากภาคก่อนที่มันดูดีและก็น่ากลัวขึ้น ในเรื่องศัตรูเนี่ยคือผมชอบที่สุดเลย พวกมันเยอะพวกมันทรงพลัง แต่ว่าเราก็เก่งกาจพอที่จะต่อกรกับพวกมันได้สบายๆ เสียอย่างเดียวคือศัตรูในภาคนี้มันชอบโผล่มาด้านหลังบ่อยมาก หลายๆฉากผมเช็คจนมั่นใจแล้วนะว่าแบบทางสะดวกแล้ว จู่ๆโดนตุ๋ยหลังเฉยเลย อีกอย่างพวกพื้นที่ในเกมนี้มันค่อนข้างแคบ การจะหลบอย่างคล่องแคล่วจึงเป็นอะไรที่ยากมากในภาคนี้ ถ้าเกิดจะเล่นแบบไม่เจ็บเลย ผมว่าต้องฝึกกันหนักน่าดูเพราะ position การปรากฏตัวมันนรกแตกมากจริงๆ แต่ว่าโดยรวมผมก็รู้สึกชอบภาคนี้อยู่พอสมควร มันเป็น Doom ที่คุ้นเคย แต่ก็เป็น Doom ที่เป็นเหมือนรสชาติใหม่ มันมีความสยองที่ทำให้ผู้เล่นเข้าถึงได้ยากขึ้น แต่ก็ยังคงความทรงพลังของผู้เล่นไว้เช่นเดิม ศัตรูเยอะน่ากลัว แต่ว่าเราก็สามารถซัดมันคืนได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ คือชอบมากสำหรับเกมที่ให้อารมณ์ความเป็น action horror เนี่ย ไม่รู้ว่าแฟนเกม Doom เขารู้สึกยังไงกัน แต่สำหรับผมคือชอบที่สุดแล้ว มาดูกันต่อที่ gameplay สำหรับ Doom ในภาคนี้อาจจะแตกต่างกับ Doom ในภาคก่อนหน้านิดหน่อย ตรงที่ว่าไม่มีอีกแล้วการวิ่งหา key item สามสีที่มันเยอะไปหมด กว่าจะหาทางไปต่อได้บางทีก็กินเวลาเยอะมากกว่าการต่อสู้ซะอีก ซึ่งในภาคนี้เขาตัดอะไรแบบนั้นออกไปหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเกมเส้นตรงที่แทบจะไม่มีทางแยกให้เกิดความสับสน แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ามันไม่สับสนเลยก็ไม่เชิง เพราะในเกมนี้จะไม่มีลูกศรชี้บอกทางเราอย่างชัดเจนว่าเราต้องไปทางไหน สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเปิด พี ดี เอ ดูว่าในเกมมันมี Objective อะไรให้เราทำ แต่ต้องทำอะไรตรงไหนนั้น อันนี้สุดท้ายเราก็ต้องคลำหาทางเอาเอง แล้วก็น่าเสียดายมากที่ในภาคนี้มันมีหลายฉากมากที่ต้องออกไปนอกสถานี ประมาณว่ามันคือฉากบนพื้นผิวดาวอังคารที่จะต้องมีออกซิเจนในการเล่น ติดตรงที่ว่าฉากแบบนี้มันมีน้อยแล้วก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่ต้องสู้หรือว่าต้องแก้ปริศนาในสถานการณ์ที่มีออกซิเจนจำกัด ผมว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเกมมันน่าจะสนุกแล้วก็ระทึกขึ้นน่าดูเลย คราวนี้มาพูดเรื่องการต่อสู้กันบ้าง ด้วยเอกลักษณ์ของ Doom ที่ยังไงมันก็ยังเป็น Doom ถึงทีแรกมันจะเหมือนกับเกม horror ที่เราต้องละเอียดในการเล่น แต่พอเล่นไปสักพักมันก็คือ Doom อะการ footwork การหลบ การฉะยิง แล้วก็ความดุเดือดในการ fight กับปีศาจ จะมุมไหนมันก็ยังคงเป็น Doom ที่ผมรู้จักอยู่ดี ดังนั้นถ้าใครชอบเอกลักษณ์ของ Doom ในการยิงกันอย่างดุเดือด อันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แต่จริงๆแล้วการออกแบบของเกมมันก็น่าจะมีพวกการเล็งแบบ aim down sight หรือไม่ก็เอาปืนฟาดอะไรพวกนี้ใส่เข้ามาสักหน่อย ถ้าเกิดไม่นับพวกอาวุธอย่างเลื่อยหรือว่าหมัดมันก็แทบไม่มีการต่อสู้ระยะประชิดอีกเลย เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาใส่มาทำไมเหมือนกันนะไอหมัดกับเลื่อยเนี่ย กระสุนเยอะขนาดนี้ยิงมาเลยดีกว่าไหมจะเข้าไปต่อยทำไม พวก berserk อะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีให้เก็บ แต่ก็ยังดีที่เลื่อยไฟฟ้าใช้แล้วสะใจมาก อันนี้คือชอบส่วนตัวเลย ส่วนในพวกเรื่องทรัพยากรในการต่อสู้ ภาคนี้ก็ยังคงพึ่งปืนในแบบของ Doom เช่นเคย มันอาจจะมีพวกระเบิดเพิ่มเข้ามา แต่ว่าโดยรวมก็ยังเป็นพวกปืนเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันแบบใน Doom ภาคก่อน ส่วนเรื่องเกราะก็ยังเป็นคงเหมือนเดิมที่มันไม่ได้ป้องกันพลังชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ทำให้พลังชีวิตนั้นลดน้อยลงเวลาโดนโจมตี ซึ่งในส่วนของทั้งอาวุธกระสุนและก็ยาแล้วก็เกราะเนี่ย เราจะเก็บเอาตามฉากก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะคอยเก็บเอาตามฉากอย่างเดียว เราก็จะพลาดของดีไป เพราะในเกมนี้ของดีจริงๆ มันจะอยู่ในตู้เซฟสำหรับตู้เซฟเนี่ยตอนแรกผมงงมาก มันมีเยอะขนาดนี้แต่ว่าไม่มีรหัสให้แล้วมันจะเปิดยังไง เพิ่งจะมารู้ว่ารหัสพวกนี้มันซ่อนอยู่ในไฟล์ พี ดี เอ นี่เอง นั่นก็เท่ากับว่าการตามหา พี ดี เอ ของ เอ็น พี ซี ทั้งหลายในเกมนี้มันสำคัญมาก ดังนั้นเจอหน้าพวกเขาก็อย่าเพิ่งไปยิงพวกเขาทิ้งกันละกัน ได้ พี ดี เอ มาก่อนค่อยว่ากัน ว่าแต่ผมเสียดายมินิเกม Doom ใน Doom จังเลย เห็นครั้งแรกผมมาให้เล่นก็นึกว่าจะมีให้เล่นเยอะกว่านี้ เสียดายจัง สรุปแล้วสำหรับ gameplay ใน Doom 3 สำหรับเรื่องการต่อสู้ยังไงมันก็ยังให้อารมณ์เดิมเพียงแค่ว่ามันจะสยองขวัญมากขึ้น ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆ ภาคนี้คล้ายกับ Half-Life ภาคหนึ่งอ่ะ มันถูกเปลี่ยนมาเป็นระบบที่สมจริงและก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็ไม่ได้ยากแบบภาคก่อนหน้าที่ตายแล้วตายเลยเริ่มต้นฉากใหม่ เพราะยังไงเกมนี้ก็มี checkpoint เกือบตลอดเกมการเล่น ในส่วนนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันเสียเอกลักษณ์ที่เคยเป็น Doom มากเกินไปหน่อย แต่สำหรับผมคือกำลังดีนะ มันสนุกดี เป็น Doom ในแบบที่เราชอบแถมมีอะไรแปลกใหม่ด้วย ถ้าเกิด Doom ในภาคต่อๆไปจากหลัง Eternal อ่ะเขาจะเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบในภาค สาม ผมก็ไม่ติดนะ แต่กับแฟนเกมเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ละมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดาเอา มาดูกันต่อที่กราฟิกและ Performance ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมเก่าจากปี สองพันสี่ แต่มันก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของซีรีส์ที่พัฒนาความสวยเรื่องกราฟิกขึ้นมาแบบก้าวกระโดด คือพอเอามาเทียบกันแล้วก็เข้าใจแฟนเกมเลยว่าเขาจะรู้สึกฟินขนาดไหนที่ภาพมันเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้ พวกความสวยงามของฉากหรือว่าแอนิเมชันถือว่าดูดีมากสำหรับยุคนั้น ถ้าเกิดไม่ติดตรงที่ว่าหน้าตาตัวละครทั้งหลายมันดูเหลอหลาไปหน่อย อย่างอื่นก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกับเกมอื่นในปี สองพันสี่ แล้ว เกมนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้สวยที่สุดอยู่ดี คือยังไงดีอะสวยขึ้นอะมันใช่ แต่พอมาเจอเทคโนโลยีของ Half-Life สอง อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสู้เกมโน้นไม่ได้ เกมนู้นเข้ามาเหนือกว่า ส่วนในเรื่องปัญหาของตัวเกมก็ยังมีปะปนให้เห็นอยู่นิดหน่อย อย่างฉากไหนที่มันมีเอฟเฟกต์ระเบิดเยอะๆ มันก็จะมีอาการเฟรมตกอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนผมก็ไม่แปลกใจนะ แต่นี่มันฮาร์ดแวร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะเว้ย ยังจะตกอีกเหรอ แล้วก็อีกอย่างภาคนี้น่าจะเป็นภาคเดียวเลยที่ผมเล่นและแอบมึนแม้ว่าจะปรับ Field of View จนสุด ประหลาดมากที่คนบ่นกันว่าภาคหนึ่งภาคสองหรือว่าภาคหกสิบสี่มันมึนหัว แต่ผมไม่เป็นผมดันมาเป็นกับภาคนี้เฉยเลย งงมาก ส่วนที่เหลือผมก็มองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร ถือว่าเป็นเกมเก่าที่ enjoy ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกมการเล่นที่เล่นต่อไม่ได้อะไรขนาดนั้น สรุป Doom 3 ก็ถือว่าเป็นเกมเก่าอีกเกมที่ผมรู้สึกชอบมาก อาจจะไม่ได้ชอบถึงขนาดที่ว่าอยากจะกลับไปเปิดเล่นสำรวจทุกซอกทุกมุม แต่ถ้าเกิดผมได้เล่นเกมนี้ในยุคก่อนนะ บรรยากาศหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ แต่เราก็สามารถตบได้หมดแถมมีซอมบี้ด้วย ผมคิดว่าในยุคนั้นผมต้องยกให้เกมนี้เป็นเกมโปรดเกมหนึ่งแน่นอน ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเกมนี้มาเล่นดีไหม ผมแนะนำเลยว่าซื้อเลยเกมสนุกครับ น่ากลัวนิดหน่อยพอเป็นอรรถรสแต่ก็ไม่ทิ้งความสะใจในแบบความเป็น Doom และสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Doom 3 กันมาก่อนล่ะครับ รู้สึกยังไงกับ Doom ภาคนี้บ้าง ชอบหรือว่าไม่ชอบภาคนี้ยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ผมอ่านกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกันสำหรับซีรีส์ Doom เนี่ยเรายังเหลืออีกสองภาคใช่ไหมสารภาพเลยกันละกันว่าภาค สองพันสิบหก อันนั้นผมเคยเล่นมาแล้ว ภาคนั้นผมอาจจะหยิบมาทำเป็นเกมเก่าเล่าใหม่ก็ได้ ส่วนภาค Eternal อันนี้ยังไม่ได้เล่น ภาคนั้นผมคิดว่ายังไงก็คงทำเป็น full review แล้วก็สำหรับใครที่รอเกมเก่าๆเนี่ยเดือนนี้ก็รอนิดนึง เพราะเดือนนี้เกมออกใหม่เพียบ และผมก็ไม่อยากจะพลาดสักเกม แต่ก็ไม่ต้องห่วงสำหรับเกมเก่าที่ผมเคยค้างเอาไว้ ยังไงผมจะทยอยทยอยทำให้ดูแน่นอน เอาเป็นว่ารอติดตามชมกันละกันว่าวิดีโอตัวต่อไปผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึง ส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ